บทที่สามสิบหกความพลัดพราก บรรพชิตวัยห้าสิบเศษ บรรจงเปิดจดหมายออกอ่าน อ่านพลางกำหนดสังเวชหนอไปพลาง พระบัวเหียวเขียนจดหมายใช้สำนวนเรียบง่าย หากออกมาจิตใจที่ลึกซึ้ง จึงทำให้ผู้อ่านซาบซึ้งจนเหลือที่จะพรรณนา กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมต้องขอขมาลาโทษที่ไม่อาจอยู่รอจนหลวงพ่อกลับมาจากเมืองจีนได้ ผมครุ่นคิดอยู่ทุกวันเวลาว่าไม่วันใดวันหนึ่งจะต้องจากหลวงพ่อ และวัดป่ามะม่วงไป จากทั้งที่ไม่อยากจาก มันเป็นความทุกข์ทรมานที่ผมไม่อาจรับได้ หากจะต้องลาหลวงพ่อ และ อารามิกชนที่เป็นกัลยาณมิตรของผม เพียงแค่คิดว่าจะต้องจากท่านมหา จากนายสมชาย จากนายขุนทอง ผมก็พานจะน้ำตาร่วงเสียแล้ว พระโสดาบันยังร้องไห้ได้อยู่ ความจริงข้อนี้ผมทราบ หากก็ไม่ต้องการร้องไห้ให้หลวงพ่อเห็น จึงต้องตัดสินใจไปก่อนที่หลวงพ่อจะมา เก้าปีเต็มที่ผมได้เข้ามาอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของพระศาสนา ได้รับความเมตตาปราณีจากหลวงพ่ออย่างที่ไม่เคยได้รับจากผู้ใดมาก่อน หลวงพ่อเป็นผู้วิเศษสำหรับผม วิเศษตรงที่สามารถเปลี่ยนคนนรกอย่างผมให้เป็นผู้ที่เข้าถึงกระแส ข้ามพ้นอบายภูมิได้ ดุจพระพุทธองค์ทรงเปลี่ยน จอมโจรองคุลิมาน ให้เป็นพระอรหันตขีณาสพได้ฉะนั้น บุญคุณที่หลวงพ่อมีต่อผมยิ่งใหญ่เกินกว่าจะประมาณได้ ผมขอสัญญาว่า จะตอบแทนด้วยการปฏิบัติให้บรรลุธรรมสูงสุด แล้วช่วยสั่งสอนประชาชนให้พ้นทุกข์ยาก เหมือนที่หลวงพ่อทำอยู่ ผมจะดำเนินรอยตามหลวงพ่อครับ สิ่งที่ผมตั้งใจทำนี้เป็นเบื้องต้น กลับไปสร้างวัดที่กาฬสินธุ์ อันเป็นบ้านเกิดของผมเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ จากนั้นก็จะธุดงค์รอนแรมไปตามหาหลวงพ่อในป่า เพื่อเรียนกรรมฐานกับท่าน ผมมั่นใจว่าท่านต้องเมตตาผม เหมือนที่ท่านเมตตาหลวงพ่อ ผมก็บอกไม่ถูกว่าอะไรทำให้ผมมั่นใจอย่างนี้ หรือว่าเป็นเรื่องของวัฏจักรชีวิตที่ผมเคยเกี่ยวข้องผูกพันกับท่านมา อ่านมาถึงตรงนี้ท่านพระครูก็หยุดด้วยต้องการตรวจสอบ ว่าสิ่งที่พระบัวเหียวเขียนไว้ จะเป็นไปตามที่ท่านปรารถนาหรือไม่ และแล้วท่านก็รู้ทุกประการ คือรู้ว่าศิษย์ของหลวงพ่อในป่าที่จะเรียนกรรมฐานจากท่านนั้น นอกจากสมเด็จพระเจ้าตากสินและท่านแล้ว ก็ยังมีพระบัวเหียวอีกผู้หนึ่ง ภิกษุวัยห้าสิบเศษย้อนระลึกนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อในป่า ที่เคยบอกท่านไว้ว่า ท่านจะให้กรรมฐานแก่บุคคลสามคนเท่านั้น ให้มาแล้วสองคน คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี กับพระเจริญ แต่ไม่บอกว่าบุคคลที่สามคือใคร บัดนี้ท่านรู้แน่ชัดแล้วว่า คือพระบัวเหียว น้องชายในอดีตชาติของท่านนั่นเอง ท่านสามารถไปไขปริศนาของหลวงพ่อในป่าได้สำเร็จแล้ว สมภารวัยห้าสิบเศษกำหนด ยินดีหนอสามครั้ง แล้วจึงอ่านต่อ หลวงพ่อครับ ผมขอให้สัญญาว่าจะเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด ในอันที่จะปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรมสูงสุด ผมจะระลึกนึกถึงพระพุทธวจนะ ที่หลวงพ่ออัญเชิญมากล่าวให้ผมฟังเสมอๆว่า บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ผมจะเพียรจนกว่าจะสามารถล่วงทุกข์ได้ครับ สุดท้ายนี้ ผมขอกราบแทบเท้า ขออโหสิกรรมจากหลวงพ่อ กรรมใดที่ผมล่วงเกินไว้ ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ขอหลวงพ่อได้โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้ผมด้วย และโปรดให้พรผม ขอให้ผมได้สำเร็จมรรคผลดังปณิธานที่ตั้งไว้ ในโอกาสเดียวกันนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ขอพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ และพระสังฆานุภาพ จงปกป้องคุ้มครองหลวงพ่อที่เคารพบูชาของผมตลอดไปด้วยเทอญ นมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูง พระบัวเหียว อ่านจบ ท่านพระครูจึงให้พรน้องชายในอดีตชาติด้วยการนั่งคูบัลลังก์หลับตา แล้วก็บริกรรมว่า อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติรโสยถา ขออิทธผลที่เธอปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวง จงเต็มที่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สมภารวัดป่ามะม่วงท่านพิถีพิถันกับเรื่องการให้พรมาก กล่าวคือ เมื่อมีคนมาขอพรจากท่าน ท่านจะต้องตรวจสอบเสียก่อนว่าเขามีบุญบารมีสมควรที่จะ ได้พรที่ขอหรือไม่ หากพิจารณาแล้วว่า เขาจะได้พรนั้นจึงจะให้ ท่านไม่เห็นด้วยกับพระสงฆ์บางรูป ที่มักจะให้พรส่งเดชไป โดยไม่รู้ว่าพรนั้นจะสำเร็จผลหรือไม่ บางรูปก็ให้พรคล่องปากมากกว่า การให้พรแบบส่งเดชนี้ก็จะมีผลร้ายต่อผู้ให้ เพราะจะกลายเป็นว่าบรรพชิตผิดศีลข้อมุสา พระมหาบุญนำจดหมายของพระบัวเหียวถวายท่านพระครูแล้ว ก็ลงมาข้างล่าง เพื่อเปิดโอกาสให้ท่านได้อยู่ตามลำพัง ท่านคงจะเสียใจในการไปของศิษย์เอก ผู้ซึ่งท่านได้ช่วยเหลือเจือจุนมาร่วมสิบปี พระมหาบุญยังไม่สามารถอย่างรู้ภูมิธรรมของท่านพระครู จึงไม่รู้ว่าผู้ที่เข้าถึงธรรมสูงสุดนั้น ละความโศกความเสียใจได้แล้ว คงมีแต่ธรรมสังเวชเท่านั้น นายขุนทองกลับไปเยี่ยมบิดามารดาที่บ้าน และถือโอกาสไปบอกกับผู้บังเกิดเกล้าว่าเขาจะบวชสักหนึ่งพรรษา นายขำแสนจะดีใจที่ลูกชายบอกว่าจะบวช เขานึกขอบคุณท่านพระครูที่ทำให้ลูกชายหายเป็นกระเทย มาบ้านคราวนี้ ลูกไม่มีกิริยากระตุ้งกระติ้ง หรือหวีดว้ายกระตู้วู้เช่นแต่ก่อน แสดงว่า เขาคิดไม่ผิดที่ส่งลูกไปอยู่กับท่านพระครู นายขุนทองไม่ได้เล่าสาเหตุของการอยากบวชให้บิดามารดาฟัง โดยไม่ต้องการพูดถึงเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจ การไปของพระบัวเหียวสร้างความสะเทือนใจอย่างมากให้กับเขา ทั้งเขาและนายสมชายสนิทสนมกับพระรูปนั้นมานานหลายปี บางครั้ง เขายังนึกรักท่าน รักแบบผู้หญิงรักผู้ชาย แต่ความเกรงใจหลวงลุง เกรงว่าท่านจะต้องอับอายขายหน้า ที่มีหลานชายกลายเป็นหลานสาว มิหนำซ้ำยังคิดจะสึกพระลูกวัดของท่านเสียอีก จึงได้แต่เก็บซ่อนความผิดปกติของจิตใจตัวเองไว้ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิด และพฤติกรรมแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อพระบัวเหียวมาบอกว่าท่านจะกลับไปสร้างวัดที่กาฬสินธุ์ และจะไม่กลับมาวัดป่ามะม่วงอีก ทั้งเขาและนายสมชาย ถึงกับตกตะลึง พูดไม่ออกไปชั่วครู่ และนายสมชายก็ถามว่า หลวงพี่ไม่ไปไม่ได้หรือ แล้วใครจะช่วยหลวงพ่อสอน นายสมชายถามด้วยความอาลัยและห่วงใยว่าท่านพระครู จะไม่มีผู้ช่วยสอนกรรมฐาน อาตมาต้องไป มันเป็นหน้าที่ เป็นวัฏจักรของชีวิต คนเราพบกันเพื่อจาก มีเพื่อเสีย เกิดเพื่อตาย ตายเพื่อเกิด เป็นวัฏจักรหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ต้องการจะตัดวัฏจักรเพราะมันเป็นวัฏทุกข์ พระบัวเหียวอธิบาย สิ่งที่ท่านพูดอยู่ในใจระดับโลกุตระ นายสมชายกับนายขุนทอง ซึ่งเวียนว่ายอยู่ในระดับโลกิยะ จึงไม่เข้าใจ สักเท่าใดนัก ไม่ต้องห่วงหรอกสมชาย เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วง กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีฉันใด วัดป่ามะม่วงก็ไม่สิ้นพระดีฉันนั้น เมื่ออาตมาไปแล้วก็จะมีพระดีมาช่วยหลวงพ่อ นอกจากพระดีแล้วก็จะมีเณรดี ชีดี อุบาสกดี อุบาสิกาดี มาช่วยหลวงพ่อ คุณไม่ต้องห่วง ท่านย้ำอีก ยังขาดไปอีกหนึ่งหนึ่งนะ หลวงพี่ ที่พูดมานั้นยังไม่ครบ แม้จะอยู่ในภาวะเศร้าโศก หากนายสมชายก็ยังมีแก่ใจยั่วพระยวน ขาดอะไรหรือ อีกดีหนึ่งน่ะ คืออะไรล่ะ ถามอย่างพาซื่อ ขาดภิกษุณีดียังไงล่ะ ต้องให้ครบทุกบริษัท พุทธบริษัทต้องมีสีไม่ใช่หรือ มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ส่วนเณรกับชี ไม่มีสังกัดหรอครับ เณร นับรวมอยู่ในบริษัทภิกษุ ส่วนชีสมัยนั้นยังไม่มี มีแต่ภิกษุณี แสดงว่าเกิดบริษัทใหม่มาอีกหนึ่งบริษัท ฉะนั้นต้องเป็นพุทธบริษัทห้าไม่ใช่พุทธบริษัทสี่ ไม่ได้หรอก จะบัญญัติอะไรขึ้นมาตามใจอย่างนั้นไม่ได้ ชีก็รวมอยู่ในอุบาสิกา ส่วนภิกษุณีก็มีอีกไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีอุปัชฌาย์บวชให้ เนื่องจากบริษัทภิกษุณีเลิกล้มกิจการไปเมื่อพันกว่าปีแล้ว ตอนนี้จึงเหลือแค่สามบริษัท นายขุนทองรู้สึกว่าจะฟังไม่รู้เรื่อง เขาครุ่นคิดแต่ว่าต่อไปนี้จะไม่มีหลวงพี่บัวเหียว ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ความเครียดบวกกับความอาลัยในพระบัวเหียว ทำให้เขาถามท่านว่า หลวงพี่ไม่ไปไม่ได้หรอฮะ หนูคิดถึงคิดถึง ว่าแล้วก็ปล่อยโฮออกมา ด้วยสุดที่จะกลั้นได้ หากนายสมชายไม่ได้อยู่ด้วย เขาก็จะโผล่เข้าไปกอดพระบัวเหียวไว้ จะได้แสดงให้สมบทบาท และถ้ากระทำเช่นนั้น ทำให้ท่านศีลขาด เขาก็จะขอให้ท่านสึกออกมาแต่งงานกับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย คิดว่าคงไม่กล้าปฏิเสธ เพราะเขาเป็นถึงหลานสาวท่านพระครู เมื่อก่อนเป็นหลานชาย แต่ต้องมากลายเป็นหลานสาว เพราะกรรมเก่ามาให้ผล อาตมาต้องไป ถึงขุนทองจะร้องไห้จนน้ำตาท่วมวัดป่ามะม่วง อาตมาก็ต้องไป บอกตามตรงว่าขุนทอง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาตมาต้องไป พระบัวเหียวเริ่มใช้แผน ที่คิดเตรียมไว้หลายวันแล้ว หนูเป็นสาเหตุยังไงฮะ หนุ่มกระเทยถาม อดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ว่าพระบัวเหียวหลงรักเขาเข้าเช่นกัน ท่านคงทนไม่ได้ที่จะต้องอยู่กับเขาโดยไม่ได้แต่งงาน หรือไม่ท่านก็มิกล้าพอที่จะสึกออกมาแต่งงานกับเขาอย่างเปิดเผย ด้วยเกรงว่าจะถูกติฉินนินทาจากศิษยานุศิษย์ เหตุฉะนี้จึงขอหลบลี้หนีหน้าไปเสีย แต่คำตอบของพระบัวเหียวทำให้เขาสะเทือนใจที่สุดในชีวิต เพราะท่านตอบว่า อาตมาไม่สบายใจทุกครั้งที่เห็นโยม คือไม่อยากเห็นโยมแสดงกิริยาท่าทีเป็นผู้หญิง อยากเห็นเป็นผู้ชายอกสามศอกอย่างสมชายมากกว่า คำพูดของท่าน ทำให้นายสมชายยืดอกและยิ้ม แม้จะเป็นยิ้มเศร้าๆก็ตาม หมายความว่า หมายความว่า คราวนี้นายขุนทองถึงกับสะอื้นฮักๆหมายความว่ายังไง คราวนี้พระบัวเหียวกลับเป็นฝ่ายถาม เพราะท่านไม่รู้ว่านายขุนทองจะเอาอย่างไรกันแน่ คนวิปริตผิดเพศมักจะมีอารมณ์รุนแรง และคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนดีๆคิด หมายความว่าที่หนูคิดไว้น่ะมันผิดทั้งหมด ผิดหมดเลยเหรอเนี่ย เขาคร่ำครวญ พลางใช้หลังมือปาดน้ำตา แถมสั่งขี้มูกอีกฟูดใหญ่ โยมคิดอะไรไว้ล่ะ และที่ว่าผิดน่ะผิดยังไง พระบัวเหียวถามอย่างพาซื่อ นายขุนทองไม่อยากจะบอกความจริงแก่ท่าน พลันก็นึกขยะแขยงความคิดลามกจกเปรตของตนขึ้นมา จึงพูดกับพระบัวเหียวอย่างเป็นงานเป็นการว่า ตกลงหลวงพี่อยากเห็นผมเป็นผู้ชายอกสามศอกอย่างพี่สมชายเหรอครับ เขาพูดแบบผู้ชาย เพราะลงท้ายด้วยครับ มิใช่ฮะหรือฮะเช่นแต่ก่อน พระบัวเหียวมองเห็นความหวังอยู่รำไร ท่านคิดว่า นายขุนทองคงจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ และก็เป็นวิธีเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีที่สุดคือ เขาจะต้องบวช แล้วก็เจริญพระกรรมฐาน จึงพูดออกมาจากใจจริงว่า อาตมาอยากให้เป็นอย่างนั้น และถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริง อาตมามีความสุขที่สุด หลานชายท่านพระครูรีบสนองว่า ผมอยากเห็นหลวงพี่มีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นผมขอให้สัญญาอย่างลูกผู้ชายว่า ผมจะต้องเป็นผู้ชายให้ได้ แต่จะไม่เป็นผู้ชายอกสามศอกอย่างพี่สมชาย พระบัวเหียวใจแป้วลงนิดหนึ่ง แต่แล้วก็ปรับใจได้ ท่านถามเขาว่า แล้วจะเป็นผู้ชายอย่างไรล่ะ อย่างหลวงพ่อ หรือว่าอย่างหลวงพี่บัวเหียว โนโนไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เขาพูดอังกฤษปนไทย งั้นก็ว่ามาว่าอยากเป็นผู้ชายแบบไหน แบบผู้ชายอกสี่ศอก จะได้เหนือพี่สมชายไปศอกหนึ่ง พระบัวเหียวรู้สึกโล่งใจ แต่คนที่โล่งใจมากกว่าท่านก็คือนายสมชาย เขาพูดว่า เออเออเออ เอ็งจะเหนือข้าศอกเดียว หรือว่าหลายศอกก็ตามแต่ สรุปว่าเอ็งไม่เป็นผู้หญิงแล้วใช่ไหม จะเป็นผู้ชายอกสามศอกแทน ครับ ถูกต้องแล้วครับ นายขุนทองพูดลากเสียง แต่ผมก็จะ ขอข้อแลกเปลี่ยนจากหลวงพี่อย่างหนึ่ง หลวงพี่จะให้ได้ไหมครับ จะขออะไรล่ะ ถ้าให้ได้อาตมาก็จะให้ หลวงพี่ให้ได้แน่นอน นอกจากว่าจะไม่ให้เท่านั้น ก็โยมจะขออะไรล่ะ ถ้ายังไม่รู้แล้วจะให้ได้ยังไง ผมจะขอว่า ถ้าผมกลับเนื้อกลับตัวเป็นผู้หญิงเอ๊ะผู้ชายแล้ว หลวงพี่ต้องให้สัญญาว่า จะไม่ไปจากวัดป่ามะม่วง จะอยู่ช่วยหลวงลุงสอนกรรมฐานต่อไป ผมขอเท่านี้แหละ หลวงพี่จะให้ได้ไหม พระบัวเหียวตอบทันทีว่า ไม่ได้ อาตมาไม่สามารถให้สิ่งที่โยมขอได้ อาตมาตั้งใจไว้แล้ว จะไม่ยอมให้เสียความตั้งใจเป็นอันขาด การที่โยมรับปากว่าจะไม่เป็นผู้หญิง อาตมาก็ขออนุโมทนา เท่ากับโยมทำให้อาตมาไปอย่างสบายใจ และอาตมาก็สบายใจมากขึ้น ถ้าโยมรับปากว่า จะบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษา เพราะเป็นธรรมเนียมของลูกผู้ชาย ที่จะต้องบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ หรือว่าถ้าโยมมีศรัทธาอยากบวชตลอดชีวิต อาตมาก็จะดีใจมาก แต่ถ้าไม่มีศรัทธาจะสึกออกมามีลูกมีเมียเช่นคนอื่นเขา อาตมาก็ ไม่ว่า รับปากกับอาตมาได้ไหม ว่าจะบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษา นายขุนทองถูกกรุบ ได้ครับ แล้วหลวงพี่ล่ะ จะสึกออกมามีลูกมีเมียอย่างคนอื่นเขา หรือว่าไม่ต้องเอาคนอื่นคนไกล เอาคนใกล้ๆ อย่างพี่สมชายนี่ก็ได้ หลวงพี่จะสึกออกมา มีลูกมีเมียอย่างพี่สมชายไหม พระบัวเหียวตอบเสียงหนักแน่นว่า ไม่สึกแน่นอน อาตมารู้ซึ้งแล้ว ว่าการครองชีวิตแบบคฤหัสถ์มันแสนจะอึดอัดขัดข้อง หาความสุขความสบายไม่ได้เลย นายสมชายรู้สึกร้อนตัว จึงถามขึ้นว่า หลวงพี่ยังไม่เคย และจะรู้ได้ยังไงว่ามันอึดอัดขัดข้อง ก็โยมคิดว่า มันจริงอย่างที่อาตมาพูดหรือเปล่าล่ะ ไหนบอกมาสิ นายสมชายยิ้มแย่ๆ แล้วจึงตอบว่า จริงที่สุดในโลกเลยครับ แต่ผมมันคนไม่มีวาสนา ก็เลยต้องมาเป็นทาสลูกเมีย เกิดชาติหน้าฟ้าใหม่ ผมจะขอบวชตลอดชีวิตแบบหลวงพี่นี่แหละ ขุนทอง เอ็งบวชไม่สึกเลยนะ ข้าขอสนับสนุน ผมยังรับปากไม่ได้หรอก อนาคตยังมาไม่ถึง และผมก็ไม่ได้ตาทิพย์อย่างหลวงลุงนี่ จะได้มองเห็นอนาคตได้ เอาเป็นว่าถ้าผมมีบุญวาสนาอย่างหลวงพ่อ หรือว่าหลวงพี่บัวเฮียว ก็คงจะไม่สึก ถ้าอย่างนั้นผมจะบวชเดือนหน้าเลย หลวงพี่อยู่ช่วยงานผมก่อนแล้วค่อยไปนะครับ เขายังคงพยายามประวิงเวลา แห่งการไปของพระบัวเฮียว แม้จะเลิกล้มความคิดที่จะรักท่านแบบชู้สาวแล้ว หากก็ยังไม่อยากให้ท่านไป อาตมาต้องไปพรุ่งนี้ ต้องไปก่อนที่หลวงพ่อจะกลับมาจากเมืองจีน ท่านจะกลับมะรืนนี้ไม่ใช่หรือ ครับ มะรืนผมจะไปรับท่านที่ดอนเมือง นายสมชายตอบ และโยมไม่ไปด้วยหรือ พระบัวเหียวถามในขุนทอง ผมไม่ไปครับ จะไปบอกพ่อกับแม่ว่าผมจะบวช ดีแล้ว หลวงพ่อท่านจะดีใจ และหลวงพี่จะไปอย่างไรล่ะครับ ให้ผมขับรถไปส่งไหม นายสมชายเอื้อเฟื้อ ไม่ต้องหรอกขอบใจ อาตมาเดินมาก็ต้องเดินไป ตอนขามาใช้เวลาเดินทางสิบห้าวัน ขากลับยังไม่รู้ว่ากี่วัน ก็ว่าจะปักกรดโปรดญาติโยมเข้าไปเรื่อยๆ ถึงเมื่อไรก็เมื่อนั้น ความเงียบเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่การสนทนา ในบรรยากาศแห่งความเงียบนั้น บรรพชิตหนึ่งกับคฤหัสถ์สอง ต่างคิดในเรื่องเดียวกัน คือต่างอาลัยอาวรณ์กันและกัน บรรพชิตต้องจำใจจำจาก คฤหัสถ์ไม่อยากให้ท่านจากไป หากก็ไม่อาจหยุดยั้งท่านได้ เพราะแต่ละคนก็มีทางเดินของตัวเอง ท่านพระครูพับจดหมายใส่ซองไว้ดังเดิม ท่านจะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็นที่ระลึกว่า ครั้งหนึ่งวัฏจักรชีวิตได้หมุนเวียนให้ท่าน กับน้องชายในอดีตชาติมาพบกัน เป็นการพบเพื่อจาก หากท่านก็พึงพอใจ เมื่อรู้ว่าการไปของพระบัวเหียวนั้น เป็นการไปเพื่อจะไม่ต้องไปอีก เป็นการเดินทางไปสู่การสิ้นสุดแห่งการเดินทางของชีวิต นายขุนทองขึ้นมาหาท่านพระครู กราบสามครั้ง แล้วถามว่า หลวงลุงมาถึงนานแล้วเหรอครับ แทนคำตอบ ท่านพระครูกลับถามเขาว่า ไปไหนมา ทำไมพูดจาองอาจ สมกับชายชาติทหารเลย ข้าดีใจที่เอ็งพัฒนาขึ้น มิเสียแรงที่มาอยู่กับข้า ไม่ใช่หลวงลุงหรอกครับที่ทำให้ผมพัฒนา อย่าเพิ่งยกความดีให้ตัวเอง ถ้าการที่ผมเป็นเช่นนี้เป็นความดี ก็ต้องยกให้หลวงพี่บัวเฮียว ที่ผมเป็นเช่นนี้เพราะหลวงพี่ขอไว้ ท่านขอให้ผมบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษาด้วย ผมจึงไปบอกพ่อกับแม่มา ดี ข้าก็ขออนุโมทนาด้วย แสดงว่าเองหมดกรรมแล้ว ผมมีกรรมอะไร ก็อย่างที่ข้าเคยบอกเองไง เป็นกระเทยเพราะเป็นเศษของกรรมที่ผิดศีลข้อกาเม กรรมของการผิดศีลข้อกาเมคือตกนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้ว เศษกรรมก็ยังตามมาให้พ้น ต้องเกิดเป็นนางลา คือลาตัวเมียห้าร้อยชาติ โคห้าร้อยชาติ คนพิการห้าร้อยชาติ กระเทยห้าร้อยชาติ สตรีห้าร้อยชาติ นี่เองก็เกิดเป็นกระเทยชาติสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็จะเกิดเป็นผู้หญิงอีกห้าร้อยชาติ จึงจะหมดกรรม ที่ทำผิดศีลข้อกาเม ที่ข้าว่าหมดกรรมเมื่อตะกี้น่ะ หมายความว่าหมดกรรมที่เป็นกระเทยนะ เพราะเองเกิดเป็นกระเทยมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติแล้ว ชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้าย นี่แหละคือวัฏจักรชีวิต แต่ผมก็ดีใจนะ ที่จะได้เกิดเป็นผู้หญิงอีกตั้งห้าร้อยชาติ เถอะ จะดีใจหรือเสียใจก็ต้องเป็นไปตามนี้ แต่ข้าก็ดีใจนะ ถึงข้าจะเสียพระบัวเหียวไป แต่ก็ได้หลานชายกลับคืนมา หลานชายที่เกือบจะกลายเป็นหลานสาว